นี่ครับ
คือถ้าเกิดเขามีเครื่องปรุงมาเนี่ยเยอะๆเนี่ยให้มันปรุงหลายๆอย่างคือปรุงให้มันครบของมันจะอร่อย
Fish stomach with crab meat.
จิ้มอะไรต่อดีอันนี้
ผมถ้าเป็นผมชอบนะผมไม่เคยกินเนี่ยผมกินเนี่ยผมว่าอร่อยพี่คอเจเคยกินไหม
ผมเคยกินเดี๋ยวผมกินเป็ดพะโล้ก่อน
อ่าเป็ดพะโล้อ่ะ
ผมมันมนุษย์เป็ดมนุษย์เป็ด
เป็ดพะโล้ก็อร่อย
นุชเป็ดนะเอาเป็ดให้หมดทุกอย่างก่อน
นี่มันจิ้มเป็ดพะโล้ครับ
เนี่ยน้ำจิ้มเป็ด
อืม อืม โดน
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 โดนโดน โดนนะไม่อร่อยนี่ก็โดนนะ
โดนอร่อยจริง ให้ผมชอบกินเป็ดอยู่แล้วไง
อ่า
เป็นคนที่ชอบกินเป็ด แล้วผมก็ ชอบกินพวกเครื่องเนี้ยเยอะ ผมเคยไปกินโต๊ะจีนหลายครั้งนะ
ครับ
แต่ว่าก็กินได้ไม่กี่คำอะมันจะหมดก่อนทุกทีเลย มันหลายคนนะ
อะไรคน10 กว่าคน
แต่วันนี้เป็นวันที่จุใจมาก
นี่พี่เมื่อกี้พี่โอเสียถามถึงข้าวผัด
อืม
พี่ต้องลองผม
อืม
สุดยอด
เอามา
เออลองก็ได้ผมก็ไม่นะวันนี้ทำไมข้าว ผัดปกติออกนี่จัดหน้าตา
The crab is very good.
สวยอย่างนี้ไหม
Crab is good.
จริงอาหารบางอย่างเนี่ย
ฮะอย่างนี้เลยนะ
อาหารบางอย่างเนี่ยมันต้องกินกับข้าวเปล่า
อืม
สำหรับผมนะอะไรแต่ว่าเราจะเลือกกินที่มันกินเดี่ยวๆได้ก่อน
อ๋อกระเพาะปลา
กระเพาะปลา
เดี๋ยวปลาปูทอด
ไอ้ตรงไหนคือกระเพาะผมงง
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้เป็นแคบหมูหรือกากหมูอ่ะ
อ่า
ไม่มีนะ
นะ
ไม่มีครับ
อันนี้คือกระเพาะปลาจริงนะ
เพราะปลาแท้ๆครับ
อืม
อ๋อ
กระเพาะปลา
เขาจะใส่กับอะไรนะพริก
เจ๊กโชว์
เจ๊กโซอะ
นี่ไงจิ๊กโชว์
อืม
เอ้ยพี่ผมขอด้วย ลองดู
เออเจ๊กโชว์
จะใส่มันเปรี้ยวซอสเปรี้ยวใส่นิดเดียว
มันจะเปรี้ยวๆอืม
เอาเลย
โอ้
ขอบคุณครับ
ใส่นิดเดียว
เหรอใส่ไปตั้งเยอะแล้วเป็นอะไรไม่
แค่นี้นะพี่นะ
เออมันจะ
มันจะเปรี้ยว
แล้วต้องใส่เผ็ดๆป่ะไม่ต้องนะ
เปรี้ยว
ไม่ต้องครับเขาเป็นกระเพาะปลาโต๊ะจีนมันจะเป็นทานกับ
อ๋อ
โชว์เยอะ
อืมอร่อย
หลายหลายเอฟเฟกต์หลายเอฟเฟกต์หลายมุมกล้องเปล่าเพราะว่ามี
อร่อย
You
อู่ด้วยไง
should eat with the sauce, the sour sauce, very good. Fish soup with
อืม
อ่ะพี่
crab meat.
ไปด้วย
อยากกินอะไรพี่หยิบเอาเลยคราวนี้
Thanks for watching.
อร่อย
ต้องครบทุกอย่างนะผมเล็งผมจำได้นะยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินไอ้นี่กินยัง
ผมจัดลำดับได้แล้วเป็ดนี่แน่นอนแล้วเดี๋ยวผมกลัวปลามันจะเย็น
เออ
ให้กิน